สูบสองแหง <laughs> อันนี้อย่างนี้
บอล
ผักหนามโอ้เอาไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องน้อยโกบ่าวเหนือพาลุยปลามาโล ตำน้ำห้วยครับน้ำห้วยแห้งเดี๋ยวมาโลห้าป่ากันเลยครับ ตามกันมาเลยเนอ ครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลัง เจอกันซ่อนอยู่ มาเจอเลยครับ
ปลาน้อยนี่อยู่ ปลา นิ้วหนึ่ง
ปกติตอนมีน้ำนี่เต็มเลยนะ
นี่ก็เป็นนกหมูกิน
ครับ เราเจอแอ่งน้ำนะครับโมงน้ำเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน <laughs> จะมีปลาก่อนแต่กี้โมงแหลกมาได้
บ้านเขาก็
นะครับ ตอนนี้เครื่องสูบสองแห่ง <laughs> เนี่ย ได้เครื่องสูบสองแห่งแล้วครับน้ำแห้งละ มาลุ้นกัน
ได้ยินบับ เอ้ย ผมก็ไม่เอาด้วยแล้ว ว่าแล้วได้แล้ว พอไม่เจอหรอก
เจอบ้างไหม
โป่งหมดอ่ะ หาคำนี้
แอ่งน้ำมันน่าจะมีปลานะครับ
นั่นนี่นะพี่
มันมีแต่เขามันน้ำมันหนักอยู่เนาะ น้ำมันไหลอยู่
ลงคนหลายๆคนนะเอามา
เอาลงเลยหลายหิง
โอเคโอเค พี่ใครไปเข้าพุ่น ตาอยากเข้า
อยากทุกคนแน่
เนี่ยหน้าเหลืองเลย
เอาหน้าติละคว้าเค
มีหูมันจะอยู่ที่หูเนาะ
เอาละจากไกลไปแล้วจากไก่นำไปแล้วครับ อาจารย์ไก่นำไปแล้วครับ
มีหอยหนูเต็มหมดเลยไกลเนาะนั่นเนาะ เกียงหมัด
ให้หนึ่งขึ้นนี้มาดัก
ตั้งรถอยู่บนนี่กะ
ฮะ
ตั้งรถเครื่องอยู่บนนี่กะ
แต่ว่าต้องย่างไก่จ้ะ ย่างกับตังปลาดีกว่าไกลกว่า
บอจะเพื่อหลังรักหนูเนี่ย
ตังรถอยู่บนแต่ย่างลงมาไกลนะ ตังบน
เลี้ยงหมดค่ำ
มันก็จะค่ำมันจะไป
ไป
เอาเรือมาใส่นี่กับหม้อนี่ เฮ้ยพวกกูเพีย นกกระจกกระจกโลตาโลตาไปนะ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คือว่าหากินแกนมากเลยเพราะว่า
โอ้ลงไปนี่ตัว
เขาคิดว่าอาจจะมีป่านะครับแต่บ่มี ก็เนี่ยครับนี่คือการหากิน ตามธรรมชาติครับก็บ่ใช่ว่าจะได้ทุกครั้งไปนะครับ
ข้างไว้เขาแล้วเนี่ย
การหากินธรรมชาติแบบนี้นะครับก็ บางครั้งมันก็บ่ได้ <laughs> ก็เสียแห้งเปล่าไปนะครับ ก็ถือว่า มาต้องมาโละนะครับต้องมาโละกัน หาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่ก็คือว่าได้ผ่องบ่ได้ผ่องนะครับ ตามนั่นนะครับ นี่แต่เขาได้อันนี้ครับ <laughs> ด้วยเขาได้ปลาได้บกี่ตัวนี่ครับนี่ผักหนาม นี่คาปลาอันนี้ยังนี่
บอล
นี่ อ๋อครับนี่บอลครับอ๋อได้บอลไปหลามเนาะ
ครับ
<laughs> ก็ถือว่า
ได้หลายแล้วครับ
ถือว่าป่าเขาบ่ได้แต่เขาก็ได้ ไอ้นี่ดูพวก
ไอ้พักไอ้เหยิง
ผัก ได้พักได้อย่างไปกินอยู่ครับนี่ครับหาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับได้ผ่องบ่ได้ผ่องจังนะ อันนี้ก็ได้คาครับ
เอามาแกงใส่บอล
เอาไปแกงใส่บอลไป เดี๋ยวลุงตานำไปแล้วครับ แต่ถ้าผักกูดมันบ่ปงยอดเนาะ
เอามาปรุง
กูดบ่ปงยอด ถึงแม้ว่าบ่ได้ป่าครับก็ได้นี่ผักยัง
น้ำครับ
ผักหนามโอ้เอาไปกับไอ้นี่ก็น้ำพริกกะปิน้ำพริกนะฮะนะครับ นี่ครับถึงว่าเขาจะได้บ่ได้ป่าเขาก็ได้ผัก <laughs> ไม่ได้ปลาเราก็ได้ผัก ไปแทนนี่ครับ ใบแค่เนาะบ่แก็บไป
ไม่ปีนต้นนี
นายย้ำเนาะได้หลายก็ได้ประมาณเลย
้
เนี่ยครับก็ได้ประมาณเนี่ยครับ วันนี้หากินประมาณ <laughs> หาอยู่หากินตามธรรมชาติกับประมาณเนี่ยแล้วครับ <laughs> จะให้ได้กูข้างมันก็บ่ใจครับ <laughs> แต่ก็ได้ผักไปกินอยู่ ผักป่าครับนี่ อันนี้ผักยังไก อ๋อผักนี่ผักเพชรนี่ครับผักเพชรป่า
ผักเพชรจ้า ผักเพชร
บ่ได้ป่าเขาก็เก็บผักเพชรครับไปใส่ขั้วหนู
หลามหนู
หลามหนูกันดีกว่า ไปหลามอมเด็กก็หนู เรามีกระบอกไม้ไผ่อยู่ นะครับ วันนี้ หากินตามธรรมชาติเขาบ่ได้หยังครับ เราไปหลามหนูกันดีกว่า <laughs>
เราคนนั่น
เอานี่ไปต้วยกันนี่ผักแค่นี่ นี่ได้ผักหนามเอาไก่โชว์หน่อยผักหนามเป็นจะได้ท่านผู้ชมอยากเห็น นี่ครับเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกครับผักหนามปลา
ดอกมันเนาะดอกอร่อย
ล้ำครับ พวกน้ำพริกห่าน้ำพริกกะปิ น้ำพริก ตาแดง อันนี้กับใบแคครับใบแคปลา ใบขี้นกอะ แคขี้นก เนาะ นี่ก็เป็นแคขี้นกนะครับ นี่ครับ แคขี้นก อ่ะ อาหารป่าเขา <laughs> กินผักกินไม้พ่อง โอ้ผักกูดก็มีวะ นี่เนาะ หนอดงามๆ
ตาก็เนาะ
ตากับ ลาพักอย่างเดียวครับงานนี้
ครับลาพักอย่างเดียวแกงแท้ครับ
แต่เขามีหนูอะเนาะ
มีอยู่
เขามีหนูแล้วเขาเก็บผักมีไปไอ้หลามหนูกันดีกว่า
เจ้า
ตอนนี้ ทีมงานเขาหิวเข้าแล้วนะครับ <laughs> ป่ามาโลกป่ากันแต่ได้บ่หลาย ก็เลยได้พักกันแทน แต่ยังดีว่ะเขายังมีบอลอยู่เนาะ เดี๋ยว กับเขาก็ไปหลามบอลก็ได้ครับหลามบอล
เฮ้ยต้มยำน้ำ
คุยไม่คุยเก้า
ไม่เห็นขี้ไม่เห็นขี้บอกไม่ถูก
เขากำลังเช็คขุยตุนครับว่ามันเป็นขุยไหมหรือขุยเก่า ห้อยกินมันกะ
มากิน
รอยกินมันครับ
มากิน
กินหากบอล เราต้องเช็คพอก่อนนะครับว่าเดี๋ยววันผูกเนี่ย ผมจะมาใส่กับดักกัน เพราะเมื่อกี้เขาเจอหลายขุยเนาะแกเนาะ หลายขุยอยู่
รูตุ๊ด
เราเช็คพอก่อนนะครับว่าเป็นรูเก่าหรือรูใหม่ พี่ว่าถ้า เขาเนี่ยเป็นฮูโกโบจี้ไว้
เช้าก็รู้
มันจะย่นมาเนาะมันจะทำขุยใหม่นะครับ
ใช่ใช่ ครับปะถูกลมรูลมมันนะ มันจะมีรูลม
เดี๋ยวเราจะลองว่ามันมีสองทางเลยวะนะ
ลึกประมาณนี้
ครับเดี๋ยว
สไลด์ลงมางี้
เดี๋ยววันผูกเขาจะมาใส่แก๊ปนะครับใส่แก๊ปตุน
เปิดไว้ก่อนดูก่อน
วันนี้เขาลองเปิดไปก่อนแล้วเผื่อว่าถ้ามันมีเนี่ยมันจะย่นมาทำขุยใหม่นะครับเดี๋ยวผูกนี้เขาจะมาพอกันกำ
รูนั้นนะรูที่ว่าแน่นอนอยู่
ครับเดี๋ยวเราไป กลับที่พักกันก่อน สำหรับวันนี้นะครับการหากินวันนี้ก็ได้บ่ ตามเป้าหมาย <laughs> ก็เนี่ยครับการหาอยู่หากินตามธรรมชาติก็จะประมาณนี้นะครับ ได้ผ่องบ่ได้ผ่องจันนะ
สามเสือนั้นไม่รอเลยสามเสือ
อ๋อน้ำสดนี่มาตลอดเลยน้ำสดนี่ออกทุกคลิปเลยนะ <laughs> น้ำสดนี่ บ่ออกในคลิปบ่ได้ครับ <laughs> บ่ยอม ไปไหนไปตัวตลอดนมสดนี่นะ
ครับนี่ก็เป็นการหาอยู่หากินตามธรรมชาติ ถึงแม้ว่าบ่ได้ป่าแต่ก็ยังได้ผักติดไม้ติดมือกันไปอยู่ครับ ทีมงานบอกว่ายังมีเมนูสำรองอยู่ติดตามในคลิปต่อไปเลยครับขอบคุณสวัสดีครับ